เหรียญ10 บาทที่ป้านาถรับซื้อนะคะ10 บาทปี2531 500ถึง1,000 10 บาทปี2541เหรียญนี้เลย10 บาทปี2541เหรียญละ60 บาท10 บาทปี2542เหรียญละ20 บาทรับซื้อนะคะราคาป้านาถรับซื้อ เหรียญ10 บาทปี2534รับซื้อ20 บาท10 บาทปี2543รับซื้อ15 บาท10 บาทปี2553รับซื้อ15 บาทค่ะ รับพศตามนี้ค่ะแค่นี้นะคะพศอื่นๆไม่ได้รับนะคะ ฟังอีกรอบไหม เดี๋ยวป้านาถทวนให้อีกรอบหนึ่งนะคะ10 บาทพศ2531 500ถึง1,000 10 บาท2541 60 บาท10 บาท2542 20 บาท10 บาท2534 20 บาทค่ะ ชัดแล้วเนาะไม่ต้องทวนแล้วเนาะ โอเค ถ้าช่องทางการติดต่อส่วนมากป้านาจะให้ลิงก์นะคะลิงก์อยู่ใต้คลิป แทบจะทุกคลิปอะค่ะจะมีลิงก์ช่องทางติดต่อนะถ้าคลิปสั้นคลิปยาวป้านายังหาทางยังไม่ได้ไปใส่เลยนะคะเดี๋ยววันหลังป้านาต้องไปทำให้ช่องทางติดต่อให้เยอะๆให้หลายๆช่องทางจากเมื่อก่อนนะคะป้านาไม่ได้รับโทรศัพท์นะคะป้านาไม่มีเวลาตอนหลังนี้ป้านามีทีมงานมาช่วยแล้วนะคะน้องๆเขามาช่วยแล้วรับโทรศัพท์ได้แล้วค่ะทุกคนโทรศัพท์ป้านารับแล้วนะคะ จะใต้คอมเมนต์จะมีนามบัตรนะโทรมาตามนามบัตรได้เลยแล้วก็ แอดเพื่อนมาเพิ่มเพื่อนมา ใน ลิงก์บ้านเขียวแอปบ้านเขียว พูดคุยกันต่อในนั้นนะคะ พูดคุยกันต่อในนั้นจะง่ายค่ะง่ายง่ายเพราะว่าส่งภาพได้ด้วยนะคะส่งที่อยู่ส่งสลิปส่งอะไรต่ออะไรกันสะดวก ค่ะถ้าคุยโทรศัพท์อ่ะคุยไปเป็นชั่วโมงชั่วโมงคุยจบแล้วก็ลืมนะคะไม่ได้มีอะไร แอปบ้านเขียวแน่นอนกว่านะคะทุกคนติดต่อมาทางแอปบ้านเขียว เข้าใจน้อยแอปบ้านเขียวคืออะไรที่สวัสดีตอนเช้าค่ะสวัสดีวันจันทร์วันอังคารอะไรแหละนั่นแหละเขาเรียกแอปบ้านเขียวนะบางคนอาจจะแอปอะไรแอปบ้านเขียววันนั้นป้านาบอกว่าแอปฟ้าแอปฟ้าเขาบอกว่าป้านาอยู่บ้านฟ้าเหรอ หมู่บ้านฟ้าอะไรเงี้ยเหรออะไรประมาณนั้นอ๋อไม่ใช่บ้านฟ้านี่หมายถึงช่อง เฟซบุ๊กนะคะโลโก้เขาเป็นสีฟ้าแล้วก็จะเรียกแอปบ้านฟ้าแล้วถ้า ตอตอนะคะก็จะเรียกแอปดำ แล้วก็ ช่องอะไรล่ะ ที่เขาก็จะเรียกช่องแดงอะค่ะที่โลโก้สีแดงเขาก็จะเรียกแอปแดงแอปฟ้าแอปแดงแอป ดำอะไรประมาณนี้ค่ะ บางแอป บางแอปเขาไม่ให้เอ่ยชื่อแอปอื่นนะคะ คือเหมือนไปเชิญชวนดึงเอา สมาชิกในแอปเขาออกไปที่อื่นอะไรเงี้ย ไปโฆษณาให้แอปอื่นอะไรเงี้ยเขาไม่สนับสนุนนะคะเขาจะปิดกั้นไม่ให้เราพูด เป็นเขาตั้งกฎขึ้นมาพูดไปก็จะผิดกฎเขาอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วเขาก็จึงใช้คำเลี่ยงเอาแอปฟ้าแอปเขียวแอปแดงแอปโน่นนี่นั่นแอปดำอะไรเงี้ยนะคะ เป็นคำเลี่ยงค่ะคำเลี่ยง หลีกเลี่ยงการพูดให้ตรงเกินไปนะคะ ก็เป็นที่เข้าใจได้เนาะ นี่เลย ของป้านาถครบแล้ว เช็คแล้วเรียบร้อยค่ะ ติดต่อมานะคะ ต้องการขายติดต่อมาค่ะ